จารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 272 แห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยครับผมทราบดีว่ากำลังเอานิยามของเขาว่าญัตติเนี่ยคือข้อเสนอเพื่อให้ที่ประชุมพิจารณาลงมติไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งซึ่งก็ต้องมาดูข้อบังคับครับตามข้อบังคับข้อที่ 29 ข้อเสนอเป็นล่วงหน้าลายลักษณ์อักษรหรือถ้าจะไม่เสนอล่วงหน้าไม่ทำเป็นลายลักษณ์อักษรก็ต้องเข้าข้อบังคับตามข้อบังคับข้อที่ 32 ซึ่งการพิจารณาให้ความเห็นชอบผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีไม่อยู่ในนี้เลยอยู่ในข้อบังคับข้อที่ 136 และผมอยากจะเตือนทุกท่านด้วยว่าให้ไปอ่านรัฐธรรมนูญมาตรา 5 ให้ดีข้อบังคับไม่ได้ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศบทบัญญัติใดของกฎหมายกฎหรือข้อบังคับหรือการกระทำใดผมฝากถึงท่านอัครเดชด้วยหรือการกระทำใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญบทบัญญัติหรือการกระทำนั้นเป็นการใช้บังคับมิได้ผมยืนยันว่าการพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ญัตติผมย้ำว่าไม่ใช่ญัตติแต่เป็นข้อพิจารณาให้ความเห็นชอบและถ้าตีการให้ความเห็นชอบเป็นญัตติเดี๋ยวผมจะอภิปรายว่ามันทำให้รัฐธรรมนูญได้รับผลกระทบกระเทือน และถ้าใครยังยืนยันตามนี้ ต้องบอกด้วยว่าถ้ามีผลกระทบกระเทือนให้บันทึกไว้ด้วยว่าจะเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว